ยโอยโอยโอย โอย โอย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 
ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ขออยู่กับช่อง Boon Vlog นะครับ ครั้งนี้เราจะทำกิจกรรมสวนป่าวังจันทร์อีกครั้งครับ <coughs> ในกิจกรรมใหม่ครับ ชื่อถามว่าเกี่ยวกลางพนาครับ จะมีทั้งหมดครับนะ มีทั้งหมด8ฐานครับ แล้วมีฐานหนึ่งที่น่าสนใจครับคือฐานทำว่าวครับ และฐานเวิร์กช็อปเวหาครับคืออันนี้ครับ นี่ครับ แล้วก็ฐานนี้ที่จะเป็นเอกลักษณ์ครับ อาจจะเป็นฐานนี้หรือฐานนี้ก็ได้ครับเพราะผมมันก็ไม่
มีด้านหลัง
น่าจะเป็นฐานนะ
มีด้านหลังด้วยนะ
ได้แบบนี้ครับฐานนี้เกี่ยวพางครับเราไปดูกันครับ เดี๋ยวตัดไปกันเยอะที่งานครับ ถ้ามีเสียงเพลงขอโทษขอด้วยไอ้อีกฝั่งหนึ่งเขาเปิดเพลงไว้เตรียมทำกิจกรรมครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่งานกันครับไปก่อนนะครับ แล้วนี่ครับตอนนี้จะเป็นแถวของที่จะใช้ในอุปกรณ์ในการทำข้าวสารพร้อมกับ ที่ร้านอยู่ครับนี่ครับเคียว อันตรายครับอย่าเอามาเล่นนะครับ
เคียว มันบาดมือได้นะ
อันนี้แค่เอามาดูเฉยๆครับ แล้วเขาตั้งวางมาให้เฉยๆครับได้ดูอันนี้ให้ครับ
คม
นี่ มันคมก็ผม นี่คือข้าวแต่ละชนิดครับ ข้าวเพื่อสุขภาพครับนี่ครับ
ข้าวเพื่อสุขภาพ
ข้าวเพื่อสุขภาพมันจะไม่เหมือนใส่สีครับ มันจะเป็นสีนี้เลย ไอ้นี่ก็จะเป็นข้าวหอมมะลิ จากข้าวขาวตรงที่ไอเนี้ยอาจอันนี้จะสีใสกว่าครับอันนี้จะสีเข้มกว่าครับ ต่อไปอันนี้ เหมือนอันนี้จะเป็นไม่ทานตะวันหรือเปล่าอันนี้คือเม็ดข้าวที่มันยังไม่ได้ปอกเปลือกอันนี้คือ
ข้าวเปลือกอันนี้ข้าวเปลือก
ข้าวเปลือกอะไรก็คือเม็ดข้าวที่ไปตำหรือเปล่าครับเนี่ย ใช่ไหมครับ
ปลายข้าวเรียกปลายข้าว
ปลายข้าวที่มันอยู่ตรงปลาย
เหมือนดินยังไงก็ไม่รู้
อันนี้รำข้าวครับคือผงที่ได้จากการตำ
นี่ได้จากการสีข้าวครับจะเป็นลำ
การสีข้าวแล้วก็นี่คือ
มันนุ่มๆมันนุ่มๆเหมือนทราย
เปลือก เมื่อทำการเอาข้าวออกมาจากเปลือกครับ
พระเจ้าตุโลกบาล จงมารักษาจิตรักษาใจข้าพระเจ้าจะทำการใดๆในวันนี้ขอให้ปฏิทิเมนาโถพันเตปูชาจะปูชนียานังรักขันตุอนุรักขันตุขอปฏิทิเมปฏิทิเมปฏิทิเม ปรมังสุขัง ซีซีวันนี้มีชัยชมงคลข้าพระเจ้าจะขอตกแต่งแต่ต้นและปลายข้าพระเจ้าจะบานยายไปแต่หัวปีเมื่อแรกเริ่มเดิมทีจะตั้งฟ้าตั้งแผ่นดินทำมาหากินคนโดยควาย พระอินทร์สวนพระนารายณ์แบ่งภาคลงมาเป็นพระยาธรพีนางโภควดีแบ่งภาคลงมาเป็นพระยาธรภาเรียกว่านางควายงามดีที่สุดสำหรับให้มนุษย์ใช้ ขัดฟังยงช่วยกันส่งสักหน่อยอย่าให้ลอยมันกราบ ซ่องซ้ำลอยระยับเสร็จสับแก่ควาย ไอ้ไหกระเทียมปักเดี่ยมทองยกขึ้นมาประคองพวกที่มีกระด้องให้ก็มานั่งให้พร้อมกัน ลิ้นออกใส่ขันกินกันให้สบาย กินโยกกินยายบางก็ยื่นไม่ค่อยจะ
อย่าเล่นนะ เจ็บเชียวนะ เย็บ10 เข็มได้เลยนะเนี่ย มีหมวกใส่หมวกนะคะเด็กๆร้อนมากลูก ถ้ายังไม่ใช้ถ้าเราถือแบบนี้เดินไปเกี่ยวคนอื่นแน่นะคะเวลาถือเคียวเราใส่ถุงมือจับอย่างนี้นะคะเดินแกว่งไม่โดนเพื่อนแน่
เกสไล่ไปสิเกี่ยวเป็นขยำขยำเนี่ย
เนี่ยหนูเกี่ยว
เกี่ยวเสร็จแล้วกองไว้ด้านข้างนะคะ
เสร็จแล้วเราทำไง
วางไว้ครับกองไว้เลยครับกองไว้เลยครับ
ป้า
เกี่ยวเสร็จแล้วกองไว้ข้างๆนะคะ
เกี่ยวแบบตัดนะ ต้องเกี่ยวแบบตัดนะหนูฟ้ามาเป็นกอกอเลยแบบนี้นะเนี่ยดูนะเป็นกอกออย่างนี้อาทิตย์ครับฟ้ามาเป็นกอกอแบบนี้ จับเลยอาทิตย์จับดิ ดึงให้ขาด ให้ดึงเกลียวอย่าดึงต้นนะ ได้แล้วโอเคแล้วเกี่ยวไปเรื่อย
พ่อหมอบอกว่าเวลาเกี่ยวข้าวนะคะ ต้องเรียกขวัญด้วย ขวัญหน่อย ท่านใดยังไม่ได้รับเกี่ยวและถุงมือนะคะ เกี่ยวแล้วกองไว้ข้างๆนะคะให้เป็นก้อนใหญ่ๆเลยนะคะจะได้ ขนย้ายได้สะดวกนะคะ ถ้าข้าวยังไม่ขาดนะคะอย่าไปดึงมันนะคะมือที่เราจับข้าวอะค่ะอาจจะข้าวอาจจะบาดมือได้นะคะ กองไว้หันหัวไปทางเดียวกันนะลูก เกี่ยวข้าวไหมคะเชิญค่ะ เอาให้หมดแปลงเลยนะคะ มาค่ะ มีร้านค้าชุมชนนะคะจากกลุ่มป่ายุบในแคทเทอริงนะคะมาคอยบริการนะคะขายอาหารอยู่ให้ท่านบริเวณ
นี่เราจะไข่หอยเชอรี่นะคะท่านผู้ชม เสร็จแล้วเหรอป้า
สำหรับน้องๆผู้ปกครองที่มาร่วมกิจกรรมวันนี้นะคะติดตามรายการคนค้นคนช่อง 9เลยนะคะ เราได้ออกทีวีด้วยแน่นอนนะคะวันนี้มีรายการมาถ่ายนะคะ
อ้าว มันทำไม่ได้แล้วอ่ะ
ร่มตรงนี้ให้ยืมได้นะคะ แต่ว่าก่อนกลับฝากไว้ที่จุดลงทะเบียนนิดนึงนะคะอย่าเอากลับบ้านนะคะ
ตั้งมาไม่หยิบคนที่มาปัญหาชัดเจนเลย เดี๋ยวก่อน มา
อ๋อค่ะ เสียปิงคะ
มันพลิกไม่ได้นะคะ
แม่เคยกินเหรอ
เคยฉี่อร่อยด้วยแม่ชอบ
ที่วัดสารนามี
หนูห่อไหมคะ พี่ลองห่อไหมคะ ห่อไหมห่อไหม อันก็ข้าวเหนียวใส่
โอ้เยอะไปป่ะ
เดี๋ยวปั๊มให้อยากกินก้อนใหญ่ๆเหรอ
ไม่หนูไม่อยากกินหนูอยากให้คนเยอะ
ไม่เอาไม่เอาแล้วอ่ะไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้ว
แต่ไหนโซฮันคีบได้ไหมครับ
ของหนูนะ นะ ชิมเลย
คีบเป็นไหมครับ
เอาชิ้นนี้ชิ้นนี้ชิ้นนี้
ไม่เอา แกะโอ้ยเดี๋ยวไปชนนะลูกระวังเตาร่วงนะครับ
เอาแล้วคุณอยู่นี่
นั่นน่ะกล้วยมันไม่สุก
อันนี้ก็ได้นะ อันนี้ก็ไม่ค่อยร้อน
เอออันนั้นไม่ค่อยร้อนยาว
ตรงนี้ ที่ไปเลย
ๆได้ยังครับ
ป้า
เนี่ยเห็นไหมว่ามีเนี่ย
ป้ามันจะขาดไหมเนี่ย ขาดเพราะปุ้นนั่นแหละหนัก40 กว่า ป้า บ๊ายบายครับ What happened? ป้าแก้เลยนี่คือว่าวตอนนี้ครับเราได้ทำการ
อัญเชิญว่าว
หาหมดเรียบร้อยแล้วครับ และตอนนี้เราจะทำการกลับครับ ถ้าเข้ามาทุกคนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ ครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกัน EP หน้า ดูสิว่า EP หน้าจะไปไหนกัน ไปกันเลย
ตูม